สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาใหม่ฮะ ปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ 3 มกราคม 2566 นะครับ ปีใหม่แล้ว ออกมาแล้ว 5 เล่มโดนมาแล้วนะครับ 5 เล่มนะครับ จริงๆออกหลายเล่มแต่ว่าโดนมา 5 เล่มนี้นะครับ นี่เรื่องแรกนะครับ ชิมะโคซากุ ภาคประธานบริษัทเล่ม 11 นะครับนี่เรื่องนี้ผมติดตามอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนนะครับ นี่เรื่องนี้นะครับ นี่ชิมะโคซากุนะครับ ภาคประธานบริษัทนะครับ เนื้อเรื่องเป็นเกี่ยวกับคนทำงานนะครับ คนวัยทำงานนี่ ผมตามมาตั้งแต่ภาคแรกนะครับ นี่ภาคแรกนะครับ ภาค หัวหน้าแผนกนะฮะจะมี 17 เล่ม ต่อมานะครับ เป็นภาคหัวหน้าฝ่าย 13 เล่ม นะครับ แล้วก็ภาค กรรมการบริหาร 8 เล่มนะครับ ภาคกรรมการผู้จัดการอีก 6 นะครับ ชิมะโคซากุไขคดีฆาตกรรมปริศนา 1 เล่มนะครับ แล้วก็มีภาค กรรมการผู้จัดการอาวุโสนะครับ 5 เล่ม แล้วก็ภาคนี้ภาคล่าสุดนะครับ ภาค ประธานบริษัทนะครับ เล่ม 10 และนี่คือเล่ม 11นะครับ เป็นเกี่ยวกับชีวิตการทำงานสนุกดีนะครับสำหรับ ผู้นักอ่านชายนะครับ ถ้าใครอยู่ทำงานก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอ่านดีนะครับ สนุกครับ ถัดมาครับเรื่องที่2นะฮะนี่ห้องเช่าแสนถูกกลายเป็นจุดพักดันเจี้ยนหรรษาไปซะแล้วนะครับ เรื่องนี้สนุกดีแต่ว่าบางมากนะครับ ตลกดีไอ้พระเอกเรามันเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ อยู่ดีบ้านมันก็เปิดมาเป็นประตูดันเจี้ยนซะงั้น เรื่องนี้แปลกมากนะครับ นี่มาถึงเล่ม 4นะครับนี่นะฮะ เล่มที่ 4 แล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีเรื่องนี้แล้วอยู่มันอยู่ไหนวะนี่ฮะนี่ครับเล่ม 1 2 3นะครับ เล่ม 1 หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เล่ม 1 หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เรื่องนี้สนุกดีนี่เล่ม 2นะครับ นี่น่ารักเนอะนะครับ ตัวละครหญิงน่ารักดีจะออก5เล่ม5เล่มหน่อยนะครับ มีฉากสวิตเป็นคือใส่ชุด นักเรียนไม่ใช่สิใส่ชุดพละนักเรียนน่ารักดีนะครับเล่มนี้เล่ม 4 แล้วนะครับ ไม่ได้ dark อย่างชื่อเรื่องอย่างชื่อหัวเลยนะครับนี่สยามอินเตอร์คอมิก dark แต่ไม่ dark เลยนะครับ น่ารักใสมากนะครับ สนุกดีนะครับ Green Leaf Paper ด้วยนะฮะ เล่มแพงไปหน่อยบางมากนะครับ ถัดมาฮะDanDaDan เล่ม 6 แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสนุกนะครับ ผมจะบอกเลยว่าเล่ม 5 ผมยังไม่ได้อ่านเลย เล่ม 5 ยังดองอยู่เลยนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ นี่ DanDaDan นะครับ1 2 3 4 5นี่ครับนี่เห็นไหมเล่ม5ผมยังไม่ได้แกะอ่านเลยครับ ยังดองอยู่เลยครับ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีๆหน่อยนะครับ เป็นพระเอก ชอบเรื่อง UFO นะครับ ไม่เชื่อเรื่องผี ส่วนนางเอกเนี่ย ชอบเรื่องผีแต่ไม่เชื่อเรื่อง UFO เมื่อพระเอกกับนางเอกมาเจอกันเรื่องวายป่วงก็เลยเกิดขึ้นครับนี่เล่ม6แล้ว นะครับ ผมไปซื้อ โปสการ์ดหมดนะฮะอดได้โปสการ์ดนะครับ ถัดมานะครับ เรื่องนี้โอ้ยตอนนี้เรื่องนี้ตอนนี้กำลังสนุกนะครับ ตัวละครใหม่เพียบมากนะครับ นี่ฮะ ยากุซ่าขาใหญ่กับเจ้าหน้าที่สาวมือใหม่นะครับ อันนี้เล่ม4แล้วจะบอกว่า โหดมากนะครับ หน้าแรกหน้าสีเดี๋ยวผมเอามือปิดก่อนนะครับเนี่ย1 2 3นี่ครับเปิดมาโอ้โหนี่ครับโหดมากโหดมากนะครับนี่ ครับโคตรโหดนะครับ บอกเลยนะครับ แค่หน้าแรกก็ช่องจะบินเอาแล้วกลัวมากนะครับ กลัวช่องบิน อันนี้คือเล่มที่4นะครับ นี่เล่ม1 2 3นะครับ เรื่องนี้เนี่ยแปลกมากเพราะทำไมครับ มันเป็น15บวกแต่ว่ามันมีช็อต service ช็อตโชว์ของค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แปลกดีนะครับ ว่าเขากล้าทำมาอย่างนี้นะครับ สันเป็นสีเหลืองเป็นที่สังเกตง่ายนะครับ ทุกเล่มเลย แล้วก็สนุกดีด้วยนะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างใช้ได้ 95 บาทผมตามอยู่ นะครับ ถัดมาเรื่องที่5นะครับนี่ สาวมืดมนอลวนหารักนะครับ เล่ม 18 ผมบอกเลยว่าผมยังไม่เคยอ่านเลยครับนี่15บวกนะครับ เล่มนี้ค่อนข้างบาง 70 บาทนะครับ เป็นกระดาษเบาๆนะครับ เป็นกระดาษแบบเก่า เดี๋ยวผมให้ดูเล่มก่อนหน้าก่อนนะครับ นะครับ เล่มก่อนหน้านะครับนี่ เห็นไหมฮะสาวมืดมนอลวนหารักนะครับ เล่ม1ถึง9เนี่ยรู้สึกผมจะได้มือ2มานะครับ แล้วก็ไปซื้อต่อ 10 11 12 13 14 15 16 17 แล้วก็18นะครับ ยังไม่เคยอ่านเลยฮะ บอกตามตรงไม่เคยอ่านเลย เนี่ยฮะ ก็ โทโมโกะที่ก้าวผ่านช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเป็นครั้งสุดท้าย คาโตยูริจังนี่อะไรเงี้ย น่าจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงน่าจะน่ารักน่ารักแหละ ไม่เคยอ่านนะครับ บอกตามตรงนะฮะ ก็ ติดตามรับชมรีวิวเต็มๆนะครับ ทางช่องจัดหนักมังงะ by Jookkui ไม่ใช่สิช่องนี้นะครับ รีวิวสั้น ส่วนช่องที่จะไลฟ์รีวิวเต็มๆ คือ Jookkui Channel นะครับ ทุกวันอังคารรีวิวมังงะ2 ทุ่มนะครับ โดยประมาณนะครับชิมะโคซากุนะครับ ห้องเช่าแสนถูกนะครับ DanDaDan ยากุซ่าขาใหญ่ สาวมืดมนอลวนหารักนะครับ เจอกันนะครับ วันนี้อัปเดตเท่านี้ครับ 3 มกรา 66 สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ อันนี้ครับ นี่ช่องจัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับ แล้วก็ช่อง Jookkui Channel นะครับ ฝากด้วย ไปแล้วนะครับ นี่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย